ถ้าอานาปานสติหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว ถ้าใช้อิริยาบถ 4ก็ยืนรู้สึกตัวนั่งรู้สึกตัวนะเดินรู้สึกตัวนอนรู้สึกตัว ถ้าใช้สัมปชัญญะบรรพ เคลื่อนไหวรู้สึกตัวหยุดนิ่งรู้สึกตัว เน้นไปที่ความรู้สึกตัว นะ จิตเราจะตั้งมั่นขึ้นมานะจิตมันมีความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมานะแต่ถ้าจิตมันหลงตามอารมณ์ไป นะห้ามไม่ได้มันเคยหลงมันจะหลง เราก็ไม่ห้ามเราก็แค่รู้ทันว่าตอนนี้จิตมันหลงไปแล้ว ทันทีที่รู้ว่าจิตหลงนะจิตก็จะรู้สึกตัวขึ้นมา จะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาใหม่ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เรื่องความรู้สึกตัวเนี้ย พวกที่นั่งฟังในห้องสังเกตไหม รู้สึกตัวจริงหรือเปล่าขณะที่ฟัง ฟังแล้วก็คิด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 เห็นไหม พยายามรู้สึกตัวนะ นั่งอยู่ รู้สึกตัวเห็นร่างกายนั่ง ใจเป็นคนรู้สึก นะหายใจอยู่เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้สึกเนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆจะได้ทั้งความตั้งมั่นจะได้ทั้งความสงบควบกัน นะ ไม่จำเป็นว่าต้องฝึกให้สงบอันหนึ่งฝึกให้ตั้งมั่นอันหนึ่ง ถ้าเรามีความรู้สึกตัวนะเราก็น้อมจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะ มันทั้งสงบทั้งตั้งมั่นอย่างเรารู้ลมเงี้ย รู้ลมอยู่อย่างเดียวไม่ไปวอกแวกไปที่อื่นก็สงบแล้ว นะถ้าจิตเราเคลื่อนไปที่ลมเรารู้ทันจิตก็ตั้งมั่น จิตลืมลม เคลื่อนไปที่อื่นเรารู้ทัน จิตก็ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานอันเดียวนะ แต่ถ้าหลักเราแม่นนะ เราจะได้สมาธิทั้งสองชนิดเลย ได้สมาธิทั้งสงบทั้งตั้งมั่น